นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ลูกหลานขอไหว้วอนก่อนจะท่องคาถา หลวงปู่ขาวอนารโย ประสิทธิ์มา เป็นคาถาเมตตา ว่าพุทธเมตตังธรรมเมตตังสังฆเมตตัง มีพลังขึ้น มาวันเททองร้อยสามสิบหกปี ชาตการหลวงปู่ขาวเพื่อบูชา ให้พุทธศาสนิกชนทุกทวน นา ได้กราบไหว้บูชา ขอพร สิบเก้ามกราคมสองห้าหกเจ็ดฟ้าฝนลงมิดตอนทำพิธี วันเททองหล่อร้อยสามสิบหกปีหลวงปู่ขาวเรานี้ที่วัดบ่อชะเนงบ้านเกิดปู่ขาวของชาวบ้านบ่อเกิดเมื่อปีพศ สองสี่สามหนึ่งให้ลูกให้หลานให้คิดคำหนึ่งเพื่อรำลึกถึงชาติการย้อนมาจึงหล่อรูปเหมือนด้วยทองสำริดทั่วสารทิศเกจิท่านมาบริกรรมคาถาขึ้นคลังมงคล เกิดปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ทรงกรด เออ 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 โอ้ย โอ้ย เกิดปาฏิหาริย์พระอาทิตย์ทรงกรดเมฆาบังบทเห็นเป็นเจ็ดสีมองบนเวหามีนาคานาคีพระวิชายานมุนีปิติยินดีร่วมสาธุการพระครูปริยัติวีรพรเป็นผู้สานต่อลูกศิษย์หลวงพ่อทุกลูกสืบสานสิบเอ็ดถึงสิบสี่เมษาสงกรานต์บุญพเวทรวมกันยิ่งใหญ่ทุกปี ส่งน้ำขอพรฟังเทศมหาชาติไม่เคยได้ขาดทำตามประเพณีวัดบ่อชะเนงเรานี้ถิ่นบูรพาจารย์ที่อำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรเพื่อนพ้องลุงป่านาอาท่านหญิงท่านชายที่มีศรัทธา สิบเอ็ดเมษาถึงสิบสี่เมษามาร่วมนมัสการงานประจำปีที่วัดบ้านบ่อขอพรใดก็สำเร็จทุกประการอย่าเจ็บอย่าจน อย่ามีภัยพานคุ้มครองทุกท่านจงโชคดีมีชัย หลังกราบไหว้ กราบไหว้อย่ามีภัยว่าผ่านให้เจ้ากลับหอดบ้านหอดบ้านเราฝันพ่อแต่ห่อเงิน สูงเจินเพลินจะตกต่ำอับจน สูงเจินเพลินจะตกต่ำอับจนให้สู่คนเยี่ยมยาวดังฟ้อนภูเขาเวา ดังฟ้อนภูเขาเด้อ จึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรเพื่อนพ้องลุงป่านาอาท่านหญิงท่านชายที่มีศรัทธา สิบเอ็ดเมษาถึงสิบสี่เมษามาร่วมนมัสการงานประจำปีที่วัดบ้านบ่อขอพรใดก็สำเร็จทุกประการอย่าเจ็บอย่าจน อย่ามีภัยพานคุ้มครองทุกท่านจงโชคดี มีชัย หลังกราบไหว้ กราบไหว้อย่ามีไผว่าผ่านให้เจ้ากลับฮอดบ้านฮอดบ้านเราฝันพ่อแต่ห่อเงิน สูงเจินเทินจะตกต่ำอับจน สูงเจินเทินจะตกต่ำอับจนให้สู่คนยิ้มยาวดังค้อนภูเขาเว้า ดังค้อนภูเขาเด้อ
สัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออัญเชิญ สี่เท้าจตุโลกบาล
สี่เท้าจตุโลกบาล
มหาราช
มหาราช
ทั้งสี่พระองค์
ทั้งสี่พระองค์
มาอำนวยช่วยดำเนิน
มาอำนวยช่วยอำเนิน
พิธี
พิธี
เททองนำเลิก
เททองนำเลิก
ปลุกเสก
ปลุกเสก
รูปเหมือน
รูปเหมือน
และเหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโย
และเหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโย
วาระที่หนึ่ง
วาระที่หนึ่ง
มณฑลพิธ
ณีมณฑลพิธี
วัดบ่อชะเน
วัดบ่อชะเนง
ง ตำบลหนองแก้ว
ตำบลหนองแก้ว
อำเภอหัวตะพาน
อำเภอหัวตะพาน
จังหวัดอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญ
ให้สำเร็จกุศลกรรม
ให้สำเร็จกุศลกรรม
สมความมุ่งมา่
สมความมุ่งมา่
ปรารถนา
ปรารถนา
อันหนึ่งท้าวทัตตรัตมหาราช
อันหนึ่งท้าวตัตรัตมหาราช
อันเลืองเดช
อังเลืองเดช
ประจำต้นเขตทิศบูรพา
ประจำต้นเขตทิศบุรพา
พร้อมบริวาร
พร้อมบริวาร
เหล่าคนทันอันกล้าหา
เหล่าคนทันอันกล้าหาญ
ญ อันมีมหิทธิฤทธิศักดา
อันมีมหิทธิฤทธิ์ศักดา
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ลงมาอนุโมทนา
ลงมาอนุโมทนา
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
ในพิธีการ
ในพิธีการ
เททองนำเลิก
เททองนำเลิก
ปลุกเส
ปลุกเสก
ก รูปเหมือน
รูปเหมือน
และเหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโย
และเหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโย
กับพวกข้าพเจ้า
กับพวกข้าพเจ้า
ในครั้งนี้เทินสา
ในครั้งนี้เทอญ
ธ
สุาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ